สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้พบกับผมนายอาร์มและนี่คือรายการนายอาร์มรีวิวครับ เรามาเริ่มรีวิว gaming gear กันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรนะครับ เริ่มรีวิวแล้วนะครับ นี่คือ Black Widow Chroma จาก Razer นะครับ เป็น gaming gear ชิ้นแรกครับ ที่เราจะเอามารีวิวกัน ก็คงเห็นผ่านหน้าผ่านตามาในหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ครับจะเอามาพูดเลยว่าเฮ้ย ดีหรือไม่ดีไอตัว Chroma เนี่ย Mechanical Keyboard นะครับแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับว่า Mechanical Keyboard มันเป็นยังไงนะครับไปดูในคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดกันว่าไอ้เจ้า Mechanical Keyboard ตัวนี้นะครับซึ่งใช้ Green Switch นะครับถ้าเกิดเราเปิดฝาดูเฮ้ยเปิดไม่ออกเออเออ อ่านี่นะครับออกมานะครับก็จะเป็นสีเขียวเห็นปะวะนะครับประมาณนี้นะครับก็คือ Green Switch นั่นเองนะครับ Green Switch คืออะไรนะครับเป็นสวิตช์ประเภท Clicky ครับก็คือแบบสองจังหวะนั่นเองนะครับเวลากดแล้วเราจะได้ยินเสียงดังแก๊ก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  นะครับแล้วเจ้าตัว Green Switch นี่นะครับก็เป็นสวิตช์ที่ถือว่าใช้แรงในการกดหนักหนาพอสมควรนะครับไปใกล้เคียงกับเจ้าตัว Black Switch ซะอย่างนั้นนะครับดังนั้นครับมันเป็นประเภท Clicky ก็จริงนะครับแต่ว่า แรงในการกดเนี่ยใช้มากกว่า Blue Switch ถึง สอง เท่าครับแต่ว่าพี่ไม่มีปัญหาในการใช้เท่าไหร่นะครับสำหรับแรงในการกดนะครับนี่คือคีย์บอร์ดเก่าของพี่นั่นคือ Steel Series หก จี วี สอง ซึ่งเป็น Black Switch นะครับเปิดให้ดูได้ไหมเนี่ย เปิดให้ดู นี่นะครับ Black Switch เห็นไหมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับซึ่งมันใช้แรงกดพอๆกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนสไตล์ก็คือ Black Switch จะเป็นแบบ linear นะครับคือกดลงไปมีจังหวะเดียวคือกดลงไปไม่มีเสียงแก๊กให้เรารู้นะครับแต่ว่าอันนี้จะมีเสียงด้วย ฟังเสียงต่างกัน นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่จะเปลี่ยนจาก Blue Switch มาเป็นอันนี้นะครับจะต้องออกแรงกดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างที่บอกไปแล้วสองเท่านะครับแต่ว่าพอใช้ไปนานๆก็ชินครับทีนี้เรามาดูกันว่าตัวคีย์บอร์ดเป็นยังไงบ้างนะครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับจะบอกเลยว่ามัน แข็งแรงมากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพลาสติกก็ช่างนะครับคือเปิดมาแว็บแรกเฮ้ยพลาสติกอะถูกแน่เลยกองแกงแน่เลยไม่ใช่ครับเนี่ยดูแข็งแรงมากทุบให้ดูเลยครับติดว่าได้มาฟรีนะครับเนี่ย นะครับคือแข็งแรงมากแล้วก็ดูทนทานครับไม่ไม่น่าจะพังง่ายๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ Black Widow มาก่อนนะครับขอบอกเลยว่าด้วยการที่เขามีปุ่ม macro เพิ่มขึ้นมาให้ตรงนี้ห้าปุ่มนะครับทางด้านซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับมันทำให้คุณรู้สึกว่าเวลาคุณเปลี่ยนจากคีย์บอร์ดธรรมดาแล้วมันมี macro มาอีกหน่อยนึงเนี่ยครับจะวางมือพลาดครับดังนั้นกดปุ่มเป๋ไปประมาณ สองสาม วันครับก่อนที่จะชินนะครับพอชินแล้วก็โอเคครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่เคยใช้นะครับโน้ตไว้นิดนึงนะครับปุ่ม macro ตรงนี้นะครับอาจจะทำให้คุณเล่นเกมเพี้ยนได้ครับเรื่องความทนทานนะครับเป็นธรรมดาของ Mechanical Keyboard อยู่แล้วมั้งว่าเขาทนอยู่แล้วนะครับแล้วนี่ยิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดเลยนะครับก็คือนี่ครับสายนะครับเป็นสายใหญ่นะครับมีสายถักด้วยนะครับพอเป็นสายถักปั๊บมันจะดูดีขึ้นมาทันทีนะครับจะดูมั่นคงแข็งแรงนะครับซึ่งตรงนี้ชอบมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของพอร์ตนะครับด้านข้างคีย์บอร์ดนะครับนี่ ให้ดูนะครับก็จะมี เสียบหูฟังกับเสียบไมค์นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี port หนึ่ง พอร์ต อันนี้ค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับคนที่แบบว่าอุ๊ย เดี๋ยวนะฮะ สำหรับคนที่แบบว่าต้องการที่จะเสียบอะไรใกล้ๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้สามารถที่จะรวมไปเป็นสายเดียวได้เลยนะครับ สายอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมี ยู เอส บี ต้องใช้ สอง รูนะครับ รูแรกก็เป็นของคีย์บอร์ด อีกรูหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี ที่เราใช้เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของแจ็คสำหรับ เสียบหูฟังกับไมค์ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับก็เป็นมาตรฐานของ Black Widow อยู่แล้วนะครับ และส่วนที่เอามารีวิวในวันนี้นะครับก็คือตัว Chroma ธรรมดานะครับ จะมีอีกตัวนึงก็คือตัว Black Widow Chroma Stealth ซึ่งตัวนั้นใช้ Orange Switch Switch สีส้มนะครับ ซึ่งเสียงมันจะเบามากๆเลยนะครับ อันนี้ เสียงยังดังอยู่นะครับ แต่ราคาเขาเท่ากันนะ เรื่องของความยากง่ายในการทำความสะอาดนะครับ ต้องขอบอกเลยว่า Black Widow ตัวนี้นะครับง่ายนะครับ บอกเลยว่าง่ายนะครับ แล้วก็หนึ่งเลยก็คือมันไม่มีที่ให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ยนะครับ ก็จะมีเศษผิวหนังของเรานะครับ ค่อยๆ แตกหล่นลงไปตามซอกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งใช้มาพี่ใช้มาประมาณน่าจะเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ยังยังไม่มีอะไรอย่างนั้นมากขึ้นไม่เหมือนเจ้าตัวตัวเก่านะครับ ตัวนั้นโอ้โหเคลอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังใหม่อยู่ครับ นี่ยังไม่เคยทำความสะอาดเลยนะครับเนี่ย และไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ เป็น option ของ Black Widow เฉยๆคือ Razer Black Widow เนี่ยเหมือนกันหมดครับ แต่รุ่นนี้คือ Chroma ก็คือไอ้ไฟที่เห็นเนี่ยนะครับ มี สิบหก ล้านสีเป็น แอล อี ดี ทุกดวงเนี่ยนะครับ อันนี้แหละเราต้องมาคุยกันครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวไฟเหล่านี้นะครับทำให้ราคามัน up มาเป็นพันอาจจะ พันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับสำหรับไฟที่โผล่งอกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Black Widow ธรรมดาก็จะมีทั้งรุ่นไม่มีไฟนะครับ แล้วก็มีรุ่นมีไฟสีเดียวเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินตามตามสีสวิตช์นะครับ แต่อันนี้ครับเอาไปเลยครับ จะสี ที โอ เอ สีทนได้นี่มาหมดฮะ เรื่องไฟนะครับเคยบอกไปแล้วนะครับ กินไม่ได้แต่เท่นะครับ ถ้าตังเหลือนะครับ เรามาดูกันดีกว่าจะมารีวิวไฟวันนี้ครับว่าไอ้ไฟเนี่ยมันมีผลกับสภาพจิตใจคนเล่น กับสภาพจิตใจคนอื่นอย่างไรนะครับ มาดูกัน Razer นะครับฝัง แอล อี ดี เข้าไปนะครับ แอล อี ดี สาม ขานะครับ ซึ่งสามารถแสดงได้ สิบหก ล้านสีเท่ากับจอมอนิเตอร์ของน้องๆนี่แหละนะครับ ดังนั้นครับทุกสีที่สามารถที่จะสร้างได้ในระบบ อาร์ จี บี เนี่ยนะครับ สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ custom แบบรายปุ่มได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู list ของอ่าเรียกได้ว่าอะไร เอฟเฟกต์ไฟครับ default ที่ Razer เตรียมมาให้เรา ที่เรายังไม่ได้ปรับเองนะ ที่เขาเตรียมมาให้นะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ เราคงไม่ต้องไปพูดถึงในส่วนของสีที่มันเป็นสี static ครับ ก็คือเปิดไฟได้นะครับ อันแรกที่เราจะมาพูดถึงกันเลยครับ ก็คือการ Spectrum Cycling นะครับ ก็คือการหมุนสีไปเรื่อยๆนะครับ ตามเฉดสีครับ หมุนไปเรื่อยๆ สิบหก ล้านสีค่อยๆเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามที่เห็นนี่แหละ ส่วนอันต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ Razer นะครับใช้ในการโฆษณานะครับ นั่นก็คือการเล่น wave นั่นเองนะครับ เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวานะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้เล่นกันสีรุ้งเลยทีเดียวครับ สามารถเปลี่ยนมุมในการเลื่อนสีได้ ส่วนอันต่อมานะครับ Razer เรียกว่า breathing หรือการหายใจนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเลือกได้ สอง สีนะครับ ก็จะขึ้นมาสลับกันนะครับ ค่อยๆเพิ่มค่อยๆลดครับ เหมือนกับตอนที่เราหายใจนั่นเอง ส่วนอันนี้นะครับชอบมากเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่า reactive นะครับ ก็คือการที่เรากดลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ไฟจะขึ้นค้างอยู่สักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็จะหายไปนะครับ แยกเป็นคีย์ๆแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าเหมือนตัวเองนะครับ เป็นแฮกเกอร์ขั้นเทพ <laughs> เอฟเฟกต์ต่อมานะครับเรียกว่า Ripple นะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับโคตรพ่อโคตรแม่เท่เลยนะครับพอกดแล้วนะครับก็จะมีเหมือนกับวงกระเพื่อมออกไปนะครับแล้วก็ไล่สีไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ครับทำให้ใครหลายๆคนครับร้องอู้ว้าวทันทีครับ และนอกจากเอฟเฟกต์ที่ Razer เตรียมมาให้แล้วนะครับ คุณยังสามารถที่จะ mix and match นะครับผ่านโปรแกรมที่เรียกว่า Chroma Configurator นะครับสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์ได้หลายชั้นนะครับให้กับหลายๆคีย์นะครับสามารถแยกโซนได้เอาสีนี้เอาแบบไหนนะครับตามใจคุณเลยครับ และคุณสมบัติเหล่านี้แหละครับไฟทั้งหลายเหล่านี้นะครับที่ทำให้ Razer Black Widow Chroma นะครับเป็นที่น่าจับจองอย่างยิ่งเลยทีเดียว ถ้าจะให้พูดจริงๆนะครับ ข้อดีของ Razer Black Widow ก่อนนะ เอาแค่ Black Widow ก่อนนะครับ ก็คือมันดูทนทานมากนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสวิตช์ คงไม่ใช่ของ Cherry นะครับ แต่เป็นสวิตช์ของ Razer เองนะครับ แต่ตัวผู้ใช้เนี่ยไม่รู้สึกเลยนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นสวิตช์ที่ที่ไม่ใช่ Cherry นะครับ ก็รู้สึกคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ความคงทนแข็งแรงเนี่ยผ่านนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นการมีพอร์ตนะครับให้ให้ให้ใช้หูฟังไมค์ ยู เอส บี นะครับค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะครับ สายที่เป็นสายถักด้วย อันนี้ก็ดีเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็อันอันนี้เป็นของ Black Widow ธรรมดานะครับ พอเราจะมาพูดถึง Chroma ปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจของของเจ้าของคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ทีนี้หลังจากที่พี่ใช้ เจ้าตัว Razer Chroma Black Widow ตัวนี้นะครับไปแล้วนะครับ หลังจากที่ลองใช้เอฟเฟกต์หลาย ๆ อย่างนะครับในการเล่นเกมความรู้สึกจะเป็นแบบนี้ครับ อย่างเช่นโปรไฟล์นี้นะครับ พี่ตั้งเอาไว้เล่นเกม MOBA ก็คือ Dota สอง นะครับ เวลาเล่นกด skill ไป อุ้ยไฟแลบครับ กดแล้วมี wave ออกมานะครับ ผลปรากฏว่าเป็นยังไงเวลาเล่นไปแล้วนะครับ ที่หางตาของน้องๆครับ หางตาของพี่เนี่ยจะเห็นว่าคีย์บอร์ดมันไฟแลบครับทำให้เสียสมาธิเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ส่วนตัวเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไอ้ไอ้ที่มันกดเป็นเป็นเป็นไฟแลบๆแบบนี้นะครับ เพราะว่า อืมมันมันเสียสมาธิครับ แต่มันเท่นะ และเอฟเฟกต์นะครับที่ดูจะเหมาะสมกับพี่ที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือการเล่น ในส่วนของ Reactive นั่นเองนะครับ เพราะว่าเวลาพิมพ์เนี่ยนะครับ คุณจะรู้สึกเหมือนแบบเล่นแฮกเกอร์เลยนะครับปึ๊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 บนะครับ ขึ้นเป็นตัวตัวไปแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้อย่างเงี้ยนะครับ ดูดีแล้วก็เท่มากแล้วก็ไม่เสียสมาธิด้วยนะครับ เวลาเล่นเกมก็ไม่มีไฟขึ้นมา เพราะว่ากดไฟมันจะอยู่ที่ปุ่มนะครับทำให้คุณรู้สึกดีมากจริงๆนะครับ อยากให้ลองครับไอ้เอฟเฟกต์ Reactive ตัวนี้นะครับและระบบที่ที่เขาทำมาไว้ค่อนข้างดีก็คือระบบเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ทันทีเวลาที่กดกับคีย์บอร์ดนะครับ สมมุติว่าเล่นเกมยิงอย่าง Counter ซี เอส โก อย่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์หนึ่งเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์สองนะครับ ไฟนะครับก็จะขึ้นต่างกันนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ ซึ่งไอ้อย่างเงี้ยดีมากนะครับ ทำให้เวลาเปลี่ยนเกมปั๊บก็ไม่ต้องลงไปที่เปลี่ยนที่ซอฟต์แวร์นะครับผมแต่ข้อเสียของ Black Widow Chroma ตัวนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับก็คือระบบไฟทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับถูกควบคุมโดยซอฟต์แวร์นะครับตัวซอฟต์แวร์บนเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นก็หมายความว่าต้องใช้ในการใช้ ซี พี ยู บางส่วนในการประมวลผลเหล่านี้ด้วยถ้าเกิดเราปิดซอฟต์แวร์ลงไปนะครับเจ้า Black Widow ตัวนี้นะครับก็จะกลับไปโหมด Spectrum Cycling ก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับเอฟเฟกอะไรก็จะไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีการเซฟตัวโปรไฟล์เนี่ยนะครับลงในคีย์บอร์ดด้วยนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณย้ายที่เปลี่ยนคีย์บอร์ดไปเสียบเครื่องใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องโหลด driver ใหม่นะครับผมถึงแม้ว่าตัว Razer นะครับจะมีให้เราใช้บริการนะครับเอาเอาตัวโปรไฟล์ของเราเนี่ยไปเก็บไว้บนคลาวด์นะครับพอไปล็อกอินก็ดาวน์โหลดโปรไฟล์เรามาได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่สะดวกเท่ากับมี memory อยู่ในคีย์บอร์ดนั่นเองซึ่งตัว Razer เอ่อ Black Widow Chroma ตัวนี้ไม่มีนะครับดังนั้นนะครับเจ้าตัว Razer Black Widow Chroma ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าตังเหลือนะครับอยากได้คีย์บอร์ดเท่ๆไว้ที่บ้านสักตัวนึงนะครับรับรองครับเพราะว่าเพื่อนมาบ้านทีไรโชว์คีย์บอร์ดทีไรอ้าปากหวอกันทุกคนครับเฮ้ยนี่มันเท่มากจริงๆนะครับมันเท่ครับแต่ว่าก็ต้องรับกับราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรับได้นะครับ นี่เลยครับเป็นคีย์บอร์ดที่ดีมากตัวหนึ่งนะฮะแล้วไฟรับคือรักอ่ะคือคือรักเลยนะครับถ้าจะให้คะแนนนะครับก็จะให้ที่เก้าคะแนนครับหักหนึ่งคะแนนนะครับตรงที่ไป ไปเอาตัวไปไว้กับตัวซอฟต์แวร์มากเกินไปถ้าเกิดไม่รันซอฟต์แวร์เลยนะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นแค่คีย์บอร์ด mechanical ธรรมดาทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าจะทำงานขนาดนี้แล้วก็น่าจะทำ memory ทำอะไรให้มัน ครบวงจรไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเก้าคะแนนครับคุณผู้ชมครับเป็นคีย์บอร์ดที่น่าซื้อมาใช้มากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีงบนะครับแนะนำ Black Widow ตัวธรรมดาก็ได้นะครับไม่ต้องมีไฟนะครับปุ่มกดนะครับแบบเดียวกันนะครับมีไฟเพิ่มมา หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน ไม่มีไฟก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับความคงทนอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยครับสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ Chroma มีดีที่ไฟครับถ้าเกิดว่าไม่คิดจะเล่นไฟไปใช้ตัวธรรมดาครับแต่ไฟมันเท่มากจริงกินไม่ได้แต่เท่มากน้ำตาไหลนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณ Game Feeling ด้วยนะครับ จี เอฟ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท พี เอช นะครับที่มอบตัว Razer Black Widow Chroma มาให้ผมรีวิวนะครับและแน่นอนครับไม่จบครับเพราะว่าจะมีตัวต่อๆไปด้วยนะครับมีตัวอ่า ตัวนี้ครับเอ่อ Death Adder Chroma นะครับซึ่งเป็นตัวที่เข้าเซตกับกับในส่วนของ Black Widow Chroma นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูรีวิวกันต่อไปนะครับเขามีเซตกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งในเซต Chroma ก็จะมีหูฟังด้วยนะแต่อันนั้นคงไม่ได้รีวิวนะครับเอาเป็นว่ายังไงก็ตามครับติดตามรีวิว Gaming Gear ได้ที่ Channel นี้เริ่มแล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับผมนายอาร์มขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขกับคีย์บอร์ดของตัวเองเหมือนที่ผมมีนะครับเอาละครับสวัสดีครับ